เป็นกรรมเป็นเวรกับดอกไม้นะพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้องพี่น้อง เออตัวนี้งามเลยพี่น้องเอ้ย เก็บให้เก็บออกเก็บเขานะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นดอกง่ายแล้วตัวนี้พี่น้อง คนที่มาแล้วเพิ่นบอกให้เก็บเขาขึ้นเนาะ ได้แต่เด็กๆนี่บ่เห็นมาเก็บ รออีสังวุน ไปไปมาเก็บมาเก็บ ฮะโอ้ อาโทรมาเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า ฝนที่มาแล้วเฝ้าเก็บเขาไว้ไว้แล้ววะ เดี๋ยวมันบ่สบายแล้ววะ ใส่ตัวตัวเฮ็ดฮักไปทางไหนน่ะ ตัวเฮ็ดฮักไปทางตอนน่ะใช่น่ะ ตัวมันฮักกันนะ
เฮาบ่ได้บ่ได้เอามา
บ่ได้มาหั่น
อันที่เขาเห็นหักฮะ
เออ เก็บไปไว้ซะ
ดอกมันจะได้งาม
ตัวกลางนี่นะไอ้วะ
เด็กทำมันออกดอกงามตัวนี้
งามดี ไปไป
นักอันนี้
อาจจะถือซอยอันเดียวเลย
กูเบาๆฮะ โคนเอาไว้
ไปซะ
วัน
โอเคโอเคมา มานแหมันตึกป่าไผ่ โอเคไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ของคือเก่าพี่น้อง ไป ฮะ ไปอาจจะโต๊ะ โอเคนะพี่น้องเนาะ จบเกม